แหละนะ หลบเร็ว เฮ้ย ถ้าผมโดนมันตบเข้าแล้วก็ ผมคงตายอย่างแน่นอน อีมันเก่งมาก คงไม่ใช่บอสหรอกนะ ฮึบ กระสุนพลังงาน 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 อีบ้าจริง มานาของฉันหมดแล้ว หา อย่าบอกนะว่า มันจะพ่นอะไรออกมาจากปากนะ อ่า มันหลอกฉัน เฮ้ย แค่ทีเดียว ผมคงตายแน่นอน ฮึม